แล้วก็ดึง up ไว้ ดึง up มันจะเชิดขึ้นนะครับ พอช่วงฮอใกล้ๆเบรกให้เราดัน stick down ไปข้างหน้านิดนึง มันจะเริ่มถอย แล้วก็ยก rudder ขวามา มันก็จะเหมือนไกวเปที่เรา hovering ซ้ายขวาซ้ายขวามานะครับ ถ้าเครียดแล้วลงมาวางใหม่สักหนึ่งนาทีหรือครึ่งนาทีก็ได้ แล้วก็เริ่มขึ้นใหม่ๆนะครับ จากนั้นโยกมาทางขวา hovering ด้านขวา แล้วก็ดัน down ไปเช่นเดียวกัน ช่วงที่เราดัน down นี่ aileron แทบจะแต่งน้อยมากครับ แล้วก็ดึง up ไว้ มันจะเชิดขึ้นไปใช่ไหมฮะ ดัน down แป๊บนิดนึง แล้วก็โยก rudder ซ้าย โยกกลับมา ถ้าในกรณีที่เนี่ยครับ อันนี้เราจะเบรกช้าไปมันเลยเลยนะครับ ดันไปใหม่นะครับ ดัน down ไปข้างหน้า ดึง up ค่อยๆดึง up นิดนึง ฮอมันจะเชิดใช่ไหมฮะ ก็โยก rudder ซ้าย พอโยก rudder ซ้ายปุ๊บเนี่ยเราต้องบังคับให้ตัวลำฮอขนานกับพื้นทันทีนะครับ ไม่งั้นมันจะเอียงซ้ายแล้วก็หล่นตุบลงมานะครับ เอาใหม่เอียดพักก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มขึ้นไปใหม่ เริ่มยกลอยขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมา อันนี้อาจจะต้องฝึกหลาย ๆ ครั้งก่อนนะครับ เอาด้านซ้ายให้ชินจนถนัดจนไม่เกิดอาการหลงแล้ว แล้วค่อยมาด้านขวา เนี่ยก็จะเริ่มไถไถไปใหม่นะครับ ดึง up ไว้นิดนึงนะครับ คืน elevator เป็น down ก่อน อันอาการเมื่อกี้ผมทำให้ดูก็คือ เราไม่ได้เร่ง pitch ไว้มันก็เลยจะหวบลงมาเนี่ยก็ค่อยๆถอยแล้วก็โยก rudder มานะครับ คราวนี้ก็ไปด้านซ้าย ช่วงเวลาที่เราฝึกแบบนี้เนี่ย ควรถอดยางรองขาสกีออกนะครับ เพราะถ้าเกิดมันต่ำไปแล้วในขณะที่มันเริ่มเคลื่อนที่เนี่ย แล้วขาเนี่ยครับแบบนี้ครับ ถ้าถ้าเราไม่ได้ใส่ยางรองขาสกีมันก็จะลื่นไถลไป แต่ถ้าเราใส่ยางรองขาสกีปุ๊บเนี่ย พอฮอมันเคลื่อนที่อยู่แล้วขาสกีไปแตะพื้น มันก็จะพลิกแล้วฮอมันจะล้มลงไปเลยครับ ให้ค่อยๆหัดทำแบบนี้ก่อนนะครับ โยกมา อันนี้พอเราเริ่มชินแล้ว โยก rudder ซ้ายเห็นไหมครับ แล้วก็กัน aileron ให้มันขนานคราวนี้ก็ดันหัวกลับมาเลย ไม่ต้องกลัวมันจะ nose in นะครับ ดัน down มาให้มันเคลื่อนที่ผ่านไป เบรกกลับมาท่า hovering เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่ ดัน พอโยกด้านข้างปุ๊บแต่ง aileron ให้มันขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ดัน down ไปได้เลย เอาใหม่นะครับ โยกด้านข้าง hovering โยก rudder ซ้ายมาปุ๊บ ดัน down ทันทีเลยครับ แต่ก่อนที่จะดัน down เนี่ย พยายามให้ตัวลำมันขนานกับพื้นก่อน ตอนที่เรา hovering อยู่ด้านข้างหลังจากนั้นพอเราดัน down ปุ๊บมันจะเคลื่อนที่มาข้างหน้าอย่างเดียวจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ดัน down ไปใหม่ ดึง up นิดนึง นะครับแต่สังเกตว่าก่อนผมจะหมุนเนี่ยผมจะ hovering นิดนึงให้ตั้งตัวลำตัวตรงดึงเบรกไว้หน่อยนึง เห็นไหมฮะพอหมุนมาก็ยก rudder ให้มัน ให้มันอยู่ในท่า หัน หัว canopy หันหน้าไปทางเดียวกับเรานะครับแล้วก็แต่ง aileron ซ้ายขวาให้ขนานกับพื้นก่อนแล้วค่อยหมุน rudder ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้อาจจะต้อง ลองทำเป็นทีละ step step แต่ละข้างทีละนิดให้มันจนเคยชินก่อนแนะนำให้ซ้อมในซิมให้ได้จนแบบนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป ไป เเขาเรียกว่า อย่าอย่าเพิ่งไปไปข้ามขั้นตอน นะครับเพราะจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญมากบางบางท่าน ส่วนใหญ่จะ รอไม่ไหวครับก็บินผ่านไปเลยผ่าน คือ ขอให้เดินทางไว้ก่อนนะครับ แต่นี้พอขึ้นบนฟ้าได้แต่ถ้าเราได้ฝึกแบบนี้แล้ว เวลาที่เราจะบินลงมาจอดบินช้าๆลงมาจอดเราสามารถลงจอดได้ทุกทิศทางนะครับ ต่อไปนี้เป็นการฝึก การเคลื่อนย้ายจุดก่อนที่ จะก้าวเข้าไปสู่การเดินทางเต็มรูปแบบ นะครับ
เริ่มต้น hovering ขึ้นมานะครับหมุน test test โยกซ้ายโยกขวาก่อนนะครับ พอจริงๆจะนิ่งกว่านี้นะครับ โอเคเราเริ่ม ยก rudder ซ้ายแล้วก็บินเดินทางไปทางด้านซ้ายนะครับ เริ่มฝึกเหมือน basic ก่อนนะครับ แล้วก็ผ่านไป นี่เป็นการโชว์ให้เห็นว่าการ เริ่มต้นหัดบินเดินทางนะครับเราจะเริ่มจากแบบนี้ก่อน นะครับ ฝึกเหมือนท่าไกวเปนะครับ แล้วถอยมา พอฮอผ่านหน้าเราไปปุ๊บแล้วก็ดันหัวไป นะครับ ก็หันข้างมาท่า hovering เหมือนเดิมแล้วก็ไกวเปมาข้างๆข้างๆ พอผ่านหน้าก็ดันไปข้างหน้าเหมือนเดิม นะครับ เมื่อเริ่มชินแล้วปุ๊บให้หันหัวมาเลยครับแล้วก็ดัน stick ไปข้างหน้านิดนึง พร้อมกับเร่งเครื่องนิดนึงครับ เราไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับโยกมาดัน stick ไปข้างหน้า ดึงเบรกนิดนึงก็คือดึง up ไปนิดนึงลดคันเร่งหน่อยครับแล้วก็เร่งรับเหมือนท่า hovering ปกติ แล้วก็ไกวเปมาข้างๆ กับถ้าเกิดอาการเครียดให้กลับมา hovering ใหม่นะครับหรือจะลงจอดอีกทีหนึ่งก็ได้ จากนั้นก็ขึ้นไปใหม่ครับ เปลี่ยนทิศทางเริ่มจากไปทางด้านขวาบ้าง เราโยก rudder ซ้ายมาเรื่อยๆครับจนหัว หน้าหันมาปุ๊บแล้วก็ บินเดินทางไปโดยที่เราจะ อาจจะต้องมีการ aileron ซ้ายขวาบ้างนิดหน่อยนะครับอย่างเอียงขวาบ้างนี้เราก็โยก aileron ไปทางซ้ายนิดหนึ่งให้สังเกตจากตรงขาสกีก็ได้ นะครับ ก็โยก rudder ไปเรื่อย นะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ให้รีบตบ เอา rudder เข้าหาตัวไว้เอาหางเข้าหาตัวแล้วก็ เริ่มต้นใหม่ นะครับ ฝึกท่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับก่อนที่เราจะเริ่มหัดเดินทางเป็นเต็มวง นะครับ ก็คือจะเหมือนกับฝึกบินเดินทางเป็นเป็นเส้นตรงก่อนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาผ่านหน้าไปก่อน นะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ไกวเปลี่ยนข้างๆก่อนทะแยงอย่างแบบนี้ก็ได้ครับทีละสี่สิบห้าองศา นะครับ ว่าบินไปกลับสี่สิบห้าองศานี่เรายัง ยังมองเห็นอาการฮอที่บังคับแบบ ที่บังคับแบบเหมือน hovering ได้ยังพอโยก aileron ซ้ายขวาได้พอเราเริ่ม มั่นใจขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเริ่มออกเป็นเดินทางแล้ว ที่ว่าบินเดินทางไม่แปลก็คือโยก เราไม่ต้องไปดึง up เบรกครับเราปล่อยไหลไปตามธรรมชาติเลย มาดึง up นิดนึงกับ aileron ไว้ โอเคครับผมโยก aileron ขวานิดนึงก่อนหลังจากนั้นก็โยก rudder ให้สังเกตว่า ตัวตัวฮอจะบินเดินทางไปทางไหนเนี่ยให้เราเนี่ยครับจะเกิดหลง nose in ขึ้นมาก็รีบตบหางกลับเข้ามา hovering เหมือนเดิม นะครับอย่าไปฝืนนะครับ ก็เลี้ยวกลับมาแล้วก็บินไปใหม่ เนี่ยถ้าเกิดอาการหลงเอ๊ะไม่แน่ใจอุ้ยเราจะทำอะไรไม่รู้เพราะ nose in ก็ตบหางกลับเข้ามาใหม่ อันนี้จะช่วยได้ถ้าเกิดเราไปฝืนบังคับพยายาม nose in นะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดเครียดมากก็รีบเอาลงก่อนเลย ถ้าไหน เกิดมันฝืนความรู้สึกมากเริ่มลังเลภาวะพะวงให้รีบเลยนะครับรีบตบหางเข้าหาตัวเหมือนท่า hovering ปกติ
ต่อไปนี้เป็นการฝึก การเคลื่อนย้ายจุดก่อนที่ จะก้าวเข้าไปสู่การเดินทางเต็มรูปแบบ นะครับ อันนี้เราจะ เมื่อเราผ่านการฝึกในขั้นที่สอง สาม สี่มาแล้วนะครับ อันนี้เราจะใช้วิธีให้มัน เเดินทางผ่านหน้าไปนะครับ hovering มาท่าเดิมที่ผมบอกไว้ แล้วก็ ดันดาวมานะครับ อันนี้ให้ลองจากในซิมก่อน ถ้าสมมุติว่าทำแบบนี้แล้วเราทำไม่ได้นะครับ ให้ใช้วิธีนี้ครับ โยก rudder ซ้ายมา